สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องมาหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะ สิงหาคม 2563 ให้กับพี่น้องชาวราศีกรกฎค่ะนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่น้องชาวราศีกรกฎที่ผ่านมานั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นนะคะนะหลังจากที่เราเจอวิกฤตมาเหมือนกันทุกราศีแล้วก็คิดว่าเดือนสิงหาคมนี้พี่น้องชาวราศีกรกฎก็จะตั้งดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในวันนี้ป้าหมอปรับเปลี่ยนวิธีการวางไพ่นิดหนึ่งนะคะ ก็จะเจาะในรายสัปดาห์ไปว่าพี่น้องชาวราศีกรกฎนั้น ในสัปดาห์ที่1นั้นควรที่จะระวังเรื่องอะไร และมีเรื่องอะไรเด่นๆเข้ามาบ้างนะคะ สัปดาห์ที่1ที่2ที่3ที่4นะคะ แล้วก็สรุปเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นการวางไพ่มีทั้งหมด5ตำแหน่งนะคะ พี่น้องนะ เรามาดูกันนะคะ เพื่อที่จะเจาะรายสัปดาห์นะ จะได้ไม่ลืมนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนี้กันขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีกรกฎจำนวนนะคะ5ใบณบัดนี้นะคะ สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3นะคะ สัปดาห์ที่4ค่ะ เรามาทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะในสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่1เนาะ พี่น้อง เป็นแบบไหนบ้างนะคะ นะคะ <laughs> สัปดาห์ที่1โชว์เรื่องเงินนะ สำหรับ4เหรียญนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องชาวราศีกรกฎเนาะ มีความรู้สึกว่า มีการวางแผนเรื่องการเงิน นะคะมีการจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินนะคะออกเป็น4ส่วนละ4กองเนาะได้มาปั๊บนะจัดการเลย4ส่วนแล้วก็ขี้เหนียวห่วงแหนเพราะว่าเงินหายากนะคะได้มาเท่าไหร่เนี่ยจัดมาเป็น4ส่วนแบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะคะเที่ยวนี้เนาะโชว์ในเรื่องของการเงินนะคะห่วงแหนนะติดออกจากขี้เหนียวนะและก็ ถ้าคิดจะลงทุนนี่อย่างนี้เนี่ยสัปดาห์ที่1มีความรู้สึกว่าอุ้ยไม่กล้านะเนื่องจากว่าเรากลัวว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้กำไรหรือขาดทุนนะเพราะฉะนั้นกลัวไว้จะดีมากช่วงนี้ถ้าสมมติว่าจะขยายกิจการหรือจะลงทุนทำอะไรนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องชาวราศีกรกฎ ระงับไว้ก่อนจะดีมากๆเพราะว่ามันยังไม่นิ่งนะคะในเรื่องต่างๆนั่นเองค่ะณขณะนี้นะอย่างที่ทราบค่ะ และก็มาดูในสัปดาห์ที่2ค่ะ ในสัปดาห์ที่2 NN นะคะสัปดาห์ที่2ดีค่ะดีก็คือหมายความว่าอันที่1เอาเรื่องดีก่อนนะคะ อันที่1พี่น้องชาวราศีกรกฎเนาะอาจจะออกรถใหม่โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินก็คือพาหนะนะ บางท่านนั้นอาจจะขายรถแล้วก็ซื้อรถใหม่อย่างนี้ถ้าขายรถนั้นเนี่ยเขาบอกว่าได้กำไรอยู่นะคะพี่น้องนะ และก็ซื้อรถก็แม่ยานางดีอย่างนี้นะคะถ้าจะมองก็คือรถคันสีขาวของพี่น้อง ชาวราศีกรกฎนะคะจะให้โชคให้ลาภอีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับไพ่อัศวินถ้วยนั้น ความหมายก็คือจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสที่จะวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่และดีด้วยนะคะด้วยความที่ มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะแต่งงานแต่ไม่ได้แต่งเนื่องจากว่า เจอวิกฤตก่อนนะคะพี่น้องชาวราศีกรกฎก็เลื่อนนะแล้วก็มีการคิดวางแผนกันใหม่พี่น้องชาวราศีกรกฎที่ มีแฟนอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็รู้จักใช้ชีวิตคู่เนาะประคับประคองเห็นไหมคะ ขี่ม้าแต่ไม่ควบนะค่อยๆเดินประคับประคองกันไปนะคะนี่ก็คือสุดยอดนะคะ2สัปดาห์นั้นคิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะในสัปดาห์ที่3เป็นไงมั่ง สัปดาห์ที่3นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า รอคอย นะรอคอยเมื่อตะกี้โชว์เรื่องถ้วยอันนี้ก็รอคอยนะคะเรื่องของถ้วยเหมือนกันก็คือรอคอยในเรื่องความรักนะบางท่านนั้นก็เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีกนะรอคอยแล้วรอคอยอีกยังไม่พร้อมสักที มีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ด <laughs> สำหรับสี่ถ้วยนั้นมีความรู้สึกว่าเซ็งในบริวารแวดล้อมหรือคนรักเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่3นั้นนะคะแต่เจอในแบบนี้นี่เราก็ต้องกระจับกระเฉงกระชุ่มกระชวยนะคะไม่มีอะไรแล้วก็พี่น้องชาวราศีกรกฎนั้นเนี่ย เขาบอกว่ามีคนให้ความช่วยเหลือเยอะนะ หลายคนแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือใครนะคะยิงอย่างนี้นะทำนายไปในคนที่ ยังไม่มีคู่หน่อยนึงนะคะพี่น้องนะมีคนมอบถ้วยให้ตั้งหลายคนนะแต่พี่น้องชาวราศีกรกฎเนี่ยเลือกเยอะนะ เลือกเยอะขึ้นคานนะคะพี่น้องนะขอบอกนะ <laughs> มีคนมอบถ้วยให้มอบความรักแต่ว่าเรายังมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวเนาะอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็ถ้าสมมติทำนายไปในเรื่องของ การงานและรายได้ นะคะ ถ้าสี่ถ้วยนั้นเนี่ยไม่พอใจ ในตำแหน่งงานหรือการงานที่เรารับผิดชอบนะคะหรือการเงินที่เราได้ความหมายคือเราทำงานหนัก แต่ เขาให้มาไม่คุ้มกับค่าแรงค่าเหนื่อยนะป้าหมอก็อยากจะบอกว่าเราต้องทำใจนะคะช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้นะให้ยึดไว้ว่าเรามีงานทำดีกว่าที่เราไม่มีงานทำนะคะยังไงแล้วก็ประหยัดอดออมเหมือนกับสัปดาห์ที่1ไงคะ4เหรียญที่ขึ้นมาตะกี้นะคะนะพี่น้องชาวราศีกรกฎ โอเคไม่หนักเช่นเดียวกันแต่ว่าเกิดความเซ็งอะนะในสัปดาห์ที่3คือเกิดความเซ็งนะคะ และมาดูว่า สัปดาห์ที่4เป็นแบบไหน สัปดาห์ที่4นั้นสมองคิดเยอะเนาะนะคิดเยอะก็คือคิดในเรื่องของการหารายได้คิดในเรื่องของอาชีพเสริมคิดในเรื่องของการงานที่จะเปลี่ยนงานใหม่คิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัวนะ คิดเยอะมากมายนะคะเหมือนกับว่าเราฝันไปนะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำบอกว่าให้เราคิดได้แต่ว่าให้คิดในเรื่องที่เป็นไปได้และวางแผนนะคะและก็ลงมือทำมันสักหนึ่งเรื่องก่อนนะคะเราจะได้ไม่จิตตกนะสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมป้าหมอว่า สบายสบายนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะไม่ขึ้นดาบเลยนะคะพี่น้องนะ ไม่ขึ้นดาบเลยนั่นก็แสดงว่าเราสบายสบายนะคะอย่างนี้นะ แล้วก็ ในเรื่องของการวิตกกังวลครุ่นคิดเนี่ยยังคงมีอยู่อันนี้ก็ต้องเตือนกันไปนะคะพี่น้องชาวราศีกรกฎ โอเคนะสำหรับ7ถ้วยค่ะและมาดูว่า สรุปนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมพี่น้องชาวกรกฎ จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือจะต้องเดินไปแนวทางไหนนะคะ ทักบอกว่าพี่น้องชาวราศีกรกฎนะคะเอาเรื่องการงานก่อนนะ การงานมีโอกาสที่จะ อาจจะจบนะคะงานที่ทำอยู่ มีความรู้สึกว่า จบหรือไม่ก็ ออกจากงานเดิมนะถ้าเดทนี่ก็คือจบสิ้นสุดนะ จบสิ้นสุดนะคะไอ้ส่วนที่ว่าเราจะไปทำงานใหม่ที่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยไม่พูดถึงว่าในเดือนสิงหาคมนั้นเราใครที่ทำงานเดิมอยู่นั้นก็คงจะต้อง ออกจากงานนะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็นแนวทางนะมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะจบ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ สิ่งที่ย้ำเน้นสำหรับไพ่เดทก็คือเรื่องของความ สุขภาพนะสุขภาพของพี่น้องชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนสิงหาคมนะไม่ดีนะโดยเฉพาะโรคเก่าจะกำเริบหนักๆนะคะมีโอกาสที่จะต้องไปพบแพทย์พบหมอพบพยาบาลนะคะอย่างนี้นะคะนี่ไงนะจบนะแต่สำหรับไพ่ตัวนี้ป้าหมอจะทำนายแค่เคล็ดไปให้เนาะ จบ นะคะหมายความว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆนะคะ แต่ไพ่ตัวนี้มันไม่ได้แย่เสมอไปนะคะใครที่ ว่างงานอยู่นะ หรือไม่ก็ตอนนี้ยังกำลังหางานทำอยู่นั้นเนี่ยเขาบอกว่างานที่ทำแล้วมันจะตอบโจทย์พี่น้อง ชาวราศีกรกฎนะ ก็คืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การ เปิดร้าน ขายอาหารก็ได้นะคะพี่น้องนะ เปิดร้านขายของชำก็ได้นะคะเนี่ยขายเกี่ยวกับประเภทแก๊สน้ำมันของร้อนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะและถ้าเป็นเซลล์นะคะก็ดีนะก็คือขายประกันนะประกันชีวิตอย่างไงได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในไพ่ตัวนี้มันไม่ได้แย่อย่างที่ว่านะคะก็คือ มันดีอยู่มันยังคงดีอยู่นะแต่ในส่วนที่ชี้ไปว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่ามันจะจบอ่ะมันจบแน่นะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันก็อาจจะจบแน่นะคะพี่น้องนะไม่เป็นไรเราก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องชาวราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ ไอ้จำสัปดาห์ที่1เรื่องอะไรสัปดาห์ที่2เรื่องอะไรที่3เรื่องอะไรที่4เรื่องอะไรแต่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องชาวราศีกรกฎเนาะในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ โอเคเพราะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องชาวราศีกรกฎนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ